เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Step PG นะ <coughs> วันนี้ก็อยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นะครับผมในค่ายเกมของ pgslot นะครับผมวันนี้ก็ทุน เหลือมาจาก Lucky Neko นะโอ้โหเกมเกลือแห่งปีซีซั่น ที่เท่าไหร่ไม่รู้ มาครับผมทุน 16K ไปสตาร์ทกันใหม่ ไม่พูดเยอะแล้วกัน กิจกรรมยังคงมีเหมือนเดิมนะผมแค่ค้นหา คำว่า สล็อต pg แล้วเจอคลิปนี้นะครับผม ก็ รับ รางวัลนะ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะมีเงื่อนไขให้นะครับ ภายใน เป็นวันๆไปนะท่านผู้ชมนะ เริ่มกันเลย 80 หมุน ก็จะทำกิจกรรมแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามทำให้บ่อยที่สุดแล้วกันนะท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ กันให้หน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ สงสัย ผมใช้ดวงชาตินี้ไปหมดแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ว่าปะ ว่าไปนั่น ในเกมนี้ตามล่า free spin อีกเช่นเคยครับผมกับเกมไดโนเสาร์จูราสสิก สัญลักษณ์ของเกมนี้ก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายนะครับผมแต่ ตัวจ่ายผมว่าไม่ได้หวือหวาหรอกเพราะว่า มันไหลมาค่อนข้างเยอะและเข้าฟรีเกมแล้วภายใน 20 หมุน เข้าเร็วอยู่นะ ถือว่าเข้าเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น มาลุ้นกัน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพื่อ เข้าเร็วแล้วเป็นอย่างนี้นะ แย่อยู่นะ แบบนี้แย่เลยนะ เล่นกันแรงนะ บอกเลยนะว่าเล่นกันแรงนะ โอ้โห โดนไปแล้ว 11 หมุน เบ็ด30กูถามจริงเหอะ11 หมุนเบ็ด30เหมือนล้อผมเล่นน่ะ โอ้ย ลุ้นจนพูดอะไรไม่ออกเลยอะจริง ไปกดเองดีกว่าครับ ออโต้ไม่รุ่งละ10ลงมา A แถวแรก A แถวแรก Q แถว2ยังลุ้นกับ A แถวแรกอยู่ โอเค ยาวเลยนะ ผมแบบรวดเร็วทันใจ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยืดเยื้อนะครับผม ต้องรีบ บวกให้เร็วที่สุด แล้วกูรีบไง ไป 5,000 เนี่ย ทุน 5K เนี่ย อยากรู้เหมือนกัน ว่าเกมนี้ จะทำอะไรกับเราได้หรือเปล่า โอ้โห แล้วทีเล็กมาเพื่ออะไร โอ้โห จะได้ไหลหล่อๆก็ไม่ได้ เบ็ดร้อยนะ เบ็ดร้อยนะ ไอ้หนู ฝากให้คิด จ่ายกู10 บาทเนี่ยเหรอ ถามจริงคิดอะไรอยู่วะ โอ้ย ตัวจ่ายก็ไม่ได้แพง ยังไม่ไหลอีก บึ้ม บึ้มมาดิ ขอบึ้มบึ้มดิ เข้าเร็วก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไป อ่ะ ไม่ได้เล่นบอกแค่นั้นแหละ10ก็ไม่ลง โอ้ 4,800 วิธีจ่ายคือแบบน้อยมากนะ น้อยจริง โดนละไหม โดนละไหม โดนละมุ้ย คือแบบตัวจ่ายมันค่อนข้างจะถูกนะ คือถ้าไม่ได้ไหลคือแบบอย่าหวังเลยครับ อุ้ย คิวมาดิ เออ โอ้ กลับมาที่ทุนครับ ไม่ได้เก่ง ฟรีเกมดิ อยากเห็นฟรีเกมอะตอนเนี้ยอยากเข้าเลยอะแบบ ตอนยังไม่เจ็บหนักอะ ไหนอะชอบมาเลยตอนแบบ จะได้ไหลเฟี้ยวๆอะ ไหนวะ กูเบ็ด100นะกูบอกไว้ก่อน โอเคหูเต็มจอมันก็จ่ายแพงอยู่นี่หว่า คือถ้าเต็มแถวอะ เริ่มกลับมาเข้าสู่โหมดปกติ เรียบร้อยครับ เข้าแล้ว ไปเลย ลุยโลด ต้องบวกสิว่า คูณ3โอ้โหกูปาดเหงื่อเลยว่ะ ต้องกดเองอ่ะแบบจวดจ้าทันใจ อยากให้คิวลงแถว3มากเลยเมื่อกี้ อ๋อเหลือหมุนสุดท้ายด้วย โหหมุนสุดท้ายพอไม่เข้าอีก เบ็ดร้อยจ่าย1,600ทุเรศมากเลยนะท่านผู้ชม เบ็ด200แล้วลุยต่อเลยครับ ตึงตังตึงตัง บอกเลยว่าตึงตังตึงตัง งั้นว่ะ ไม่ได้เก่ง ไปขึ้น 20K ไป 20,000 เท่านั้นคือเป้าหมายไม่ได้ไม่หยุดครับ จวดอย่างเดียว เสียวทั่วไทยอะบอกแค่นั้นเลย จวดเดียวเสียวทั่วไทยว่ะเฮ้ย10โอ้โห10น่าจะลงว่ะ โอ้โหมันดูดคืนไวจัดเลย โอ้โห เลิกดีกว่ารู้จุดจบเลยถ้ากูไปต่อกูเจออะไร พอ
ดีดพ่อดิจัดแม่กูดีดบ้านพ่อดิหลีกไปดิพ่อดิแดกแต่น้ำท่อมดีดพ่อดิกูไม่นอนถ้ากูยังไม่เสร็จเอาตีมากายหน้าถ้ากูคำไม่เด็ด